อ่าเปิดลิ้นข้าวเลย อ่าเอาละเอาละเอาละจะได้ละ เนี่ยข้าวเบา ออกเนี้ยนะ ส่วนข้าวลีบมาที่ อันนี้เม็ดเล็กเม็ดเล็กออก อ่าอ่า ได้เดี๋ยวมาจะได้แล้วประมาณนี้แหละไอ้ที่ฝังหินออกนี่ ฝังหินนะออกนี่
แล้วมันจะต่างกันมันจะมันจะตายตรงนั้น
เคยมีที่ฟาง
ใช่ใช่
ต้องไป
ขวา
อันเปิดอีกนิดนึงเปิดอีกนิดนึง นี่ที่ฝังเยอะ
ใช่ขวา
อ้าวงั้นเปิดให้ป้ากระโปรงอีกหน่อย อ่าพอดีแล้วพี่เดี๋ยวพอดีแล้วพอดีแล้ว อ่าพอดีแล้วพอดีแล้ว
ไฟมันหัวแหละ แต่มันเป็นมันเป็นเหมือนทุกรุ่นที่ซื้อเครื่องที่เครื่องสามแล้ว มันจะเป็นเหมือนกันทุกรุ่นเลยอ่ะ
มีข้าวแบบเนี้ย ลืมให้ดูเลย อันนี้จะรีบอย่างเดียวเลย นี่จะเป็นรีบแท้ๆเลย จะไม่มีอะไรคล้ายๆแกบอะแต่มันไม่ผ่าซีก เนี่ยนะ ส่วนไอ้ข้าวเบาอันไหนวะ อ๋อนู่นนู่น ข้าวเบาอยู่นี่นี่อันนี้ข้าวเบา ข้าวเบาก็มันจะอ้วนอ้วนขึ้นมาหน่อย อ้วนกับข้าวลีบหน่อย นะ อ่า นี่ข้าวอันนี้ข้าวคัดแล้ว ถ้าปลาไม่เสร็จ บดบดลำ
ของจากอันนี้แน่ไป
จากเบเกอร์แล้วผลักมาทางบดลำ โอเคเลย อ้าวมาแกะมา อ่าเทเลย อันนี้ก็เลี้ยงหมูเลย อ่า อันนี้ข้าวปลายถ้าไม่ใช้เอามาผสมมันเนี่ยแล้วบดโอ้โหสวยเลย
เดี๋ยวเอาไว้หุงอะไร
ข้าวสารคัดนะครับรุ่นนี้มีตะแกรงคัดข้าวด้วย อันนี้ข้าวสารรวม
อันนี้ข้าวใหม่ไม่ถึงยี่สิบวัน
ให้เข้าไป นี่ลำหยาบออกมาจากเครื่องนะครับไม่มีแกบ เป็นลำด้วย อันนี้ลำละเอียดที่บดแล้วเลี้ยงหมูได้ครับตัวนี้มีหัวบดด้วยใช้บดห้าอย่าง